<laughs> คือหนีจากข่อย มานำกันคือหนีจากข่อย
นอนเนาะ
นอนอยู่ไส
นี่เด้
ไสห้องนอน พาไปเบิ่งกันน่ะ อู้ เสียงข่อยคือเบิดละจาน เสียงข่อยเบิดละ
ไปเพิ่มเสียงไป
ไสบ่นอน ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดู ห้องนอน พุ้นน่ะแม่ก็มาฮอดเลย ห้องนอนเพิ่นบ่แม่
นี่เด้
ไส เฮามีข้าวเหนียวบ่เทิงรถ
บ่ค่ะ บ่มี
เดี๋ยวไปซื้อร้านค้าซั่น นี่ติหม่องนอน
เออ
นอนจักคน
นอนผู้เดียวนี่
ว้าย ผู้เดียวจังได๋คือหลายแต่ยัง
เพิ่นเอาของมาเก็บ
โอ้ติ
เออ
โอ้ย บ่นอนพี่น้องมึงดู ใส่พัดลมเจ้าบัดนี้
บ่มีแล้ว
<laughs> เสียงอิหยังฮ้องอยู่หั่น
เสียงแมวเพิ่น
เอาติ
เออ
บ่แม่นลูกเจ้าติ
บ่แล้ว
โอ้ นี่หม่องนอน
หม่องนอน หม่องนอน หม่องนอน
ห้องนอนข่อยมื้อแรกข่อยมานอนนี่ล่ะ
เนี่ย
ก่อนสิไปเอาอาสมน่ะ ข่อยมานอนอยู่นี่ก่อน
โอ้ย ไปยึดอยู่เพิ่นมาเนี่ย
เออ กินข้าวไป
ไป ไป ถ้ามีอะไรกินข้าว
กินข้าวไป
บ่
ไป สิพาไปร้านค้าซื้อข้าว ข่อยต้มไข่ไว้สี่หน่วย ปันกันผู้ละสองหน่วย
โอ้ เอาอีกแล้วไข่
ไข่เป็ดแม่ ต้มไปแล้วได้สุกแล้วนี่ ฮะ
เพิ่นบ่ได้กินไข่เป็ด
เต้ เป็นหยังคือกินบ่ได้ โอ้ กินผู้เดียวได้อยู่ แต่กินหลายคนบ่ได้ เข้าใจ เข้าใจ โอเค ปานนั้นเนาะ เออ แต่ว่าไข่กินได้อยู่ แต่ว่าบ่กินหลายคน
ไม่กินหลายคน
เจ้าบ่ไปติอันร้านค้า
บ่ บ่
อิหยังเนาะนี่ บ่ อย่าปล่อยออกมาได้
มื้อวานนี่ไป
อย่าปล่อยออกมา
ว่าสิไปงาน ไปป่า ไปป่า ไปเก็บเห็ด
อย่าปล่อยออกมา
บ่ได้เห็ด
งูเห่า
มันได้กับข้าวเว้ย
เอาติ ใส่ โอ้ย หาเมื่อเป็นงูเห่า ทำท่าปล่อยถุงก็จังสิปล่อยงูนี่เว้ย
เว้ย บักพร้าว
เสียไปเฮ็ดหยัง
ไปเฮ็ดบุญกระตาก
ผู้ใดสิเฮ็ดให้
เอา ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ผู้เฒ่าทั้งเมียหรือทั้งเจ้าของ
ทั้งเมีย
ผู้เฒ่า <laughs> ได้ไปนมลูกนั่น
ท่านได้เบิกอยู่
เอา ถ้าเบิกเงินติเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ เบิกเงินแล้วจังสิเมือ ไกลบ่จากบ้านเจ้ามาสำนักงาน
5 โล
5 โล อันเอาจัก 4 โลครึ่งซะไป มันหนักโพด
มันใส่จุ
มาเอาเลยนั่งนอกไป โอ้ย มันฮ้อน เออ พามาเบิ่งห้องนอนเพิ่นพี่น้องนะครับ อยู่สำนักงาน มาฮอดมาถึงแล้ว
ฮอดจักโมงก่อน
มื้อเช้าน่ะ จักสารคาแต่นอน ข้อยว่า
ไปนอนนี่ล่ะ เจ้านอนไม่ค่อยขับรถไหม
เนี่ย ก็จังซั่น ก็บ่ขับนิ่มขนาดเลย ขึ้นเขาไหม ข้อยมักตอนขึ้นเขาไหม
ตอนนี้ เทิร์นเกียร์
เด้ โอ้ เทิร์นเกียร์
เทิร์นเกียร์
เออ เสียงดังคอกบัดหนึ่งว่ะ เฮ้ย
นี่ล่ะ ตอนนี้ล่ะ
เด้ ไป มา
ไปอยู่ที่ไหน
ไป เราสิไปร้านค้าไหม
ได้
ได้ ถอยออกเลย คันรถบ่ได้ คนเฮาหลายอยู่ อยู่แล่นเลย <laughs> ร้านรถค่าขี้ตมบ่นะ เออ แน่ ซื้องัวเนื้องัวมาลาบเพิ่นว่า เออ เอาเงินมาว่าซั่น เอาอัน บ่มีข้าวเหนียว เฮ็ดจั่งใดเฮา บ่มีข้าวเหนียวจั่งใดทีมงานเฮา ทีมงานคอนวอยเฮา
เดี๋ยวก็เอามามั้ง
เดี๋ยวก็เอามาบ่ ออกไปซื้ออัน แผนกแม่ครัวเพราะท่านมีข้าวเหนียว ไปซื้อข้าวเหนียวที่อาจารย์ดนตรีว่า อาจารย์ดนตรีว่าจะกินซอยจุพะนะ รถบัสมาฮอดอะติอาจารย์คันหนึ่ง
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
โอ้ รถอันนั้น รถอันทีมคอนวอย
อาจารย์แหลมตะวันไปแล้ว
โอ้ เมือแล้ว
กลับบ้านแล้ว
โอ้ติ ไปรถเฮาสิออกได้บ่นี่ เดี๋ยวพาอันอ่าวสูงไปตลาดก่อนพี่น้อง โอ้ อันว่าตลาดไปร้านค้า ไป ขึ้นรถ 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 เด้ หมอนาไปซื้อร้านค้าใกล้ๆนี่นะ ปิ้งไก่ปิ้งกานี่ นี่ละ อยู่นำมันเซเว่นนี่ ขี่ออกมาก็สิมาฮอดหลัง
สำนักงานบ้านพักหมอลำหมู่บ้านนะครับ
ทีมงานคอนวอยยืนกันเต็มอยู่หั่น โอ้ย คันข้อยมีเงินข้อยซื้อมาจักโลอยู่ดอกจานเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ เงินคำกำแก้วก็ได้เติมน้ำมันกันเบิดเงิน เมื่อคืนได้ทิป 400 เอาอีหลี ได้นำอีแม่จู 200 ได้นำแม่อ่อน 100
ผมได้บ่หลายผมครับ เมื่อคืนนี่ครับ ได้ค่านมลูกก็ได้
นั่นเห็นบ่ล่ะ
ได้ 20 บาทครับ
ไว้ ได้ทิปนำแม่ ขอบพระคุณอีแม่เด้อ คลิปนี้นะครับ อีแม่จูสาแก้ว อีแม่อ่อนสาแก้วนะครับ แล้วก็แม่นาง เพิ่นไปนำกันสามแม่ ได้ทิปนำเพิ่น 300 แล้วก็ได้ร้องเพลงหนึ่ง เอิ้นสั่งน้องได้อีก 100 ได้ 400 ได้ 400 เมื่อคืนนี่
เพลงนครสวรรค์น่ะบ่จบเลยแม่นบ่
บ่ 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 เอาซ้ำนั่นล่ะเป็นน้ำจ้อย
โอ้ น้ำย่อย
เออ น้ำย่อย อาจารย์แหลมเรามาเราก็เมือละ
กลับไปพักผ่อนอยู่บ้านครับ
กลับไปพักผ่อนแล้ว อาจารย์แหลมตับหวาน
โอ้
ครับแม่นอยู่ตุ้มโฮมกันเนี่ย อาจารย์นักดนตรีคอนวอยนี่ซอยจุลาบนำกันเนี่ย โอ้ยคัก แต่ก็บ่มีเงินซื้อเอาล่ะวะ
คิดว่า
คิดว่า เดี๋ยวนี้ร้านอาหารตามสั่ง
โอ้ ร้านมันจังแซ่บ
เด้ ร้านไหนเจ้าประจำ อยากกินขนมว่ามีร้านขนมแซ่บๆ บ่ขนม
มันจะอยู่ข้างซ้ายมือ อยู่ข้างตรงข้ามกับอนามัยอะ
โอ้
ตรงไปทางหน้านี่อยู่ทางต่อเลาะอนามัยไปนิดนึง ประมาณ
เอา
50 เมตรนี่
เออ ว่าต่อไป
20 เมตรนี่ล่ะ
เออ ว่าต่อไป
แต่เห็นร้านอาหารตามสั่ง คันบ่สั่งบ่ได้กินเนี่ย
บ่ได้กิน บ่แล้วหาซื้ออันข้าวเหนียวดอกข้อย ข้อยสิเอาข้าวเหนียว มาฮอดคือถามเลยแต่ฮู้จักเพิ่นติเอา
รู้จักแล้วเนาะ
ติ ทีมงานติ
บ่
อิหยังกัน
แม่ค้า
แม่ค้า
เออ
มาฮอดละถามเพิ่นโลดว่านี่แม่ คนฮู้จักกันตัวคัน
เจ้าเท่าใดกัน
ที่ลี่ ที่ลี่ว่าไง
เอาบ่ล่ะ
เอาตักถุง
ข้าวเหนียวอ่ะ
เออ
เอาจัก 20 บาท
เออ 20 บาท
เออ บาท เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังล่ะครับ
ถามจังบักหลายก็เอาที่ 20 เอาหลายๆ ได้บ่ได้ติ
มันกินบ่หลายเว้ย
เออ เอา ซื้อมาแต่ไสเนี่ย มีขายบ่เนี่ย ใช่ล่ะ เนี่ย เอามาหน่อยท่าน เอาผู้ละถุงเอา โอ้ ระวังเด้อ นั่นมาแล้วนะ เอา ถอยเด้อ ถอยเด้อ มันว่าตุ๊กตาล้มลุกมันกัดแล้วเด้อ
มันบ่กัดแต่มันสวบ
เอาของหวานผู้ละถุงเอาพุ่น ร้านค้าเพิ่นว่า เอาเงินเนี่ย เอาจักบาทครับ อันของหวานนี่
ถุงละ 10 บาท
เอาลูกพี่เอาผู้ละถุงเอา ลูกพี่ คนละถุงของหวาน
โตน้อยก็สิกินตามโตแต่กินหลายๆบ่ได้กินจังสิไง
อันนี้ข้าวเหนียว
นี่ละ
เมิดใหญ่เท่านี้ เอาอีหยังค่าหยังอีก 20 บาทเนี่ย
ของหวานไปอีก
แม่ แม่เอาของหวานมาขายให้แก้วแม่
<laughs>
มาขายให้ดาราแม่
โอ้
ของหวาน
บัดได้แท้ดาราตัวนี้ จอดรถปุ๊บฮู้จักเบิดเลยตัวเนี่ย
เจ้าไปเล่นมา
ปาด
เมื่อคืนนี่
แม่น
ไปสระแก้วป่ะ
ไหนแล้วบ่มาเลี้ยงนะ
ได้เท่านี้ล่ะนี่
โอ้ย แต่ที่ว่าได้หน่อยโพด
โอ้ บัดได้แท้ร้านพี่น้องเพิ่นในร้านปลาเผาพี่น้อง ร้านปลาเผา ร้านไก่หมุน ปลาเผาไก่หมุนนะครับ นี่ ปาด เป็นตาแซ่บแต่ปลาเผาไหม ปลาเผาสุดเท่าไหร่ครับปลาเผาเนี่ย ปลาเผาสุดละ 100 พี่น้อง ปาดตัว
ตัวนึงก็ทำเห็นนั่นละ
ไก่ ฮะ
ตัวนึงทำเห็นนั่นละ ตัวเดียวนึง
ย่างเมือเด้อ <laughs> โอ้ย บ่ได้แท้เพิ่นพามาซื้อนำพี่น้องเพิ่นเนี่ย ตัวใดบ่ได้ ไป ข้อยสิพาไปซื้อข้าวเหนียว มีอยู่ร้านซื้อเพิ่นว่า โอ้ พามาจนฮอดหม่องอีหลีตัวละ
ห้วย ข้าวกำลังอ่อนๆ เด้ เดี๋ยวจะไปกินกับหยัง คือบ่ซื้อปลาไปนำ
ไปกินกับแนวกิน ทอดไข่ ทอดตำบักหุ่งเพิ่น
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งทอดไข่ซั่นตัว
ไปกินอยู่ไสกัน
สำนักงาน
สำนักงาน
เอาคือเพิ่นบ่นึ่งข้าวให้กินอยู่ติว่าอยู่นี่
ว่าแต่มาแต่งานเลย ข้าวบ่ทันมีมา บ่ทันฮอด <laughs> รถมาบ่ทันฮอดก็มีหลายคัน คนมาก่อน
เดี๋ยวมากับรถอันนั้นสิ
นี่มานำกัน นี่ไปนำกัน
มากับรถคันนี้ ว่าละแม่ รถมันช้าแม่
รถบัสรถหยังเพิ่นมาบ่ทันฮอดก็มี
รถบัสมาแล้วคันหนึ่ง บ่แม่นสิคันส้มๆ น่ะ
เอ้า มันคือนำแต่เจ้าแต่จาน มักอีหยังนะซื้อมันนี่
ไทเกอร์
ไทเกอร์ ไทเกอร์
เออ หมาดาราเนี่ย
ฮะ
อย่าไปหยอกเพิ่น
หมาดาราเนี่ย
หมาดารา
เออ ไทเกอร์เนี่ย
เป็นหยังคือ โอ้ย บ่แม่นดารา ไทเกอร์นั่นอันนักกอล์ฟ
เนี่ย
อ่ะ โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้แหละครับ เว้านัวหัวม่วนกันกับอาวสูงเป็นตาซังนะครับ ซื้อข้าวเหนียวไปกินกับตำบักหุ่งกับต้มไข่นะครับ ขอบคุณครับ พุ้นน่ะ เพิ่นพ้อทีมงานเพิ่นน่ะม่วนขนาดเลย อาวสูงเป็นตาซัง <laughs>